สวัสดีครับอยู่กับช่องของลุงทิดนะครับเนาะ นี่แหละตอนเช้ามาก็ลุงทิด เอานะครับเอาขนขยะออกไปถิ่มนะครับเนาะ ขนไปถิ่มก็เอาไว้หลายมื้อก็ย้านมันเกิดหนอนมันก็ นะครับนี่ลงรถก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับเนาะนี่เพิ่นก็ แต่มาจอดแบบอย่างสวยงามเลยครับ ครับลงรถ นี่ครับ แต่ว่าเที่ยวหนึ่งจักสิเบิดหรือบ่นะครับอยู่ตั้งรุม7-8 สอบ 7-8 ถุงแนวนะครับ เดี๋ยวสิเอาลงไปใส่เบิ่งว่ามันสิเบิดบ่นะครับ นี่นะครับเนาะไปเบิ่งไป นี่ครับลงรถผม จอดได้2 คันครับรถเก๋ง2 คัน นี่ครับ นี่ครับเนาะไป ลงไปเบิ่งนะครับเนาะ เบิด เบิดอยู่คือครับ เบิดอยู่ครับใส่ให้เบิดเนาะครับเนาะอัดใส่ให้เบิดเลยเพราะว่าเอาไปเที่ยวเดียว นะครับเอาไปเที่ยวเดียวยังบ่ยากนะครับ แต่ว่า <coughs> คันบ่ไปก็ บ่ได้ครับคันบ่ไปก็บ่ได้ย้านมันเกิดหนอนเพราะว่า พวก จานขาวรถดีเพิ่นก็ได้กลับบ้านนะครับ งวดนี้เพิ่นกลับบ้าน แต่ว่า บ่มีไผใส่ออกไปผมก็เลยได้เอาออกไปอีกนะครับ เพราะว่ามัน หม้องถิ่มมันก็ อยู่พุ่นเนาะครับเนาะอยู่ ไกลบ้านเติบมันเถาะอยู่แถวมันเป็นป่าเป็นหยังป่าช้าวันเถาะนะครับ ที่ก็เปลี่ยวเนี่ยแต่ว่า ผมก็ได้อัดไปเที่ยวเดียวนะครับ อัดไปเที่ยวเดียวคันเอาไว้หลายมื้อนี่บ่ได้วันเถาะ ไว้หลายมื้อมันบ่ได้เนาะเพราะว่ามัน ยามมันเกิดหนอน นะครับ ครับแต่ว่าฝนก็ฟ้าฝนก็คือสิหยุดแล้วครับคิดว่า คือสิหยุดแล้วฟ้าฝนเพราะว่าแดดแจ่มแต่เช้าเลยมื้อนี้ ครับ แดดแจ่มแต่เช้าเลยแต่ว่ายามมื้อเช้ามาอากาศจะ เย็น อยากเย็นๆจักหน่อยอยู่คือหน้าหนาวนี่แหละครับ ยามมื้อเช้ามาเนาะเป็นอากาศเย็นๆคือยังพายุ ที่เข้ามานี่แต่ว่า ตัวนี้คือสิแม่นพายุออกไปแล้วนะครับ พุ่นละมันบ่แม่นช่วงพุ่นละครับช่วงสงกรานต์ มันพายุจั่งสิมาอีกเนาะครับเนาะเว้านำแต่เก่า คันปีใดฝนดีนี่ช่วงสงกรานต์นี่ต้องมีพายุมาเลยครับ คันปีใดฝนดีวันเถาะ ปีนี้ก็คือทรงๆแต่ ดีแต่หัวปีอยู่ดอกฝนน่ะ คือสิพอซุ่มอยู่แต่หัวปีอยู่วันเถาะ ฟ้ามาก็ยามเฮ็ดนาก็จักสิส่ำใดก็ยังบ่ทันรู้นะครับยังบ่ทันรู้ แต่ว่าคือบ้านลุงทิดก็แล้งต่อกันอยู่3 ปีนะ ปีที่แล้วเก็บ ข้าวเก็บบ่ได้เกี่ยวเนาะครับเนาะ <laughs> มันแล้งปีที่3นี่ก็มันหญ้าท่วมหญ้าหยังแหน่นะครับ แต่ว่าโอ้ อันมันมาหัวปีก็สิไคอยู่ เพราะว่าข้าวน้ำก็ราคาก็บ่มี นะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ดี <coughs> เนี่ยบรรยากาศก็แจ่มใสแต่เช้า แจ่มใสแต่เช้าคือสิ เพิ่นคือสิออกล่ะคือพายุคิดว่านะครับ คิดว่าคือสิออกแล้ว นะ สถานการณ์โควิดก็ คือสิบ่เป็นหยัง นะ ผมก็อาการปกติเนาะครับเนาะปกติแล้ว บ่มีไข้บ่มีหนาวนะครับบ่มีไข้บ่มีหนาว ตั้งแต่ เนี่ยรอ ตรวจอีกรอบหนึ่ง นะครับรอตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่า ตั้งแต่ตรวจมาก็บ่มีไข้จักเทื่อเลยครับบ่มีไข้จักเทื่อ <laughs> ปกติทุกอย่าง นะครับ บ่มีไข้จักเทื่อ นี่นะครับ เวทีอิหยังเพิ่นก็ดี ก็ได้เก็บมุงไว้เนาะ เพราะว่า ทีมงาน อาจารย์สันเพิ่นก็ได้พากันกลับบ้านเบิดมันดอก แต่เก่าเพิ่นก็มีอาจารย์ขาวกับรถดี ละเพิ่นเฝ้าของอยู่นี่ แต่ว่ารอบนี้เพิ่นมีธุระเพิ่นก็ออกไป กลับไปซะก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็มี ไป เล่นอีกไปอันนี้วงหนึ่งนะครับ ต่อเวทีแน่ นะ เพิ่นก็มีธุระเพิ่นก็เลย กลับไปซะก่อนจัก2 มื้อ 3 มื้อเพิ่นก็ นี่งูมาคือเก่านะครับ ธรรมดาเพิ่นสิเฝ้าอยู่นี่เนาะครับเนาะสองคน เฝ้าอยู่นี่ กลับก็กลับแต่อาจารย์สันนะครับ แต่ว่า เต็มรถเลยครับนี่ <laughs> ขยะเต็มรถเลย10กว่าถุงเลยครับนี่10กว่าถุง ลุงทิดอัดใส่วันเนาะ อัดใส่เลยเพราะว่า มันสิหลายเที่ยวเนาะอัดใส่เที่ยวเดียวเลย10กว่าถุง แต่อยู่นี่ก็5-6ถุงขึ้นมาแต่เทิงอีกนะครับ มาแต่เทิงอีกเพราะว่า มื้อนั้นก็ น้องแม่นได้เอาไปถิ่มนะครับมื้อหลังจากไลฟ์สด เพราะว่า ขยะม้วนนี่หลังจากมื้อไลฟ์สดมานะครับขยะม้วน หลังจากมื้อไลฟ์สดมา สองมื้อ เนี่ยผมก็สิได้เอาไปถิ่มนี่เนาะครับเนาะ ได้เอาไปถิ่มเพราะว่า <laughs> เอาไว้หลายมื้อหลายมันก็คือว่าอันที่ล่ะ การมันเกิดหนอนเกิดหยังนะครับเชื้อโรคนะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นเศษอาหาร ครับเป็นเศษอาหารเป็นหยังนะครับก็เอา เที่ยวออกไปถิ่มเอานะครับ ครับลุงทิดก็สิได้ ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักวันเด้อครับเด้อนะครับ คลิปหน้าจังพ้อกับลุงทิดใหม่เนาะครับเนาะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ลุงทิด ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ